ดีเจ้าวันนี้เรามาพบกันในช่อง Mahad Oat นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวชุด วี จี ที G C D ศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็นกล่องนะครับสำหรับเล่นพรีเมียมเนาะก็คือมีการรวมทั้งภาค G ภาค V แล้วก็ภาค D เข้าด้วยกันนะครับ ซึ่งกล่องนี้นะจะมีแค่การ์ดของภาค G กับภาค V อยู่ด้วยกันนะครับ ซึ่งราคากล่องละ หกสิบเก้า บาทนะครับ แต่หาได้จากตามเซเว่นเท่านั้นเนาะสำหรับกล่องนี้เนี่ยคนที่เล่นภาค G เพียวๆ หรือคนที่เล่นภาค V เพียวๆเนี่ยก็สามารถซื้อได้นะครับ เพราะว่ามีของที่ค่อนข้างจะจำเป็นแล้วก็หายากพวก promo อะไรต่างๆ พวกแบบดอ พี จี หรือนู่นนั่นนี่นะครับอ่ะของหายากแหละ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรีวิวของข้างในกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้าง ก็หลังกล่องนะครับ ของที่เขาให้มามี สอง ใบนะครับ คือมี Quick Shield สองหมื่น เนาะแล้วก็มี Accel นะครับที่เป็น Accel หนึ่ง แล้วก็เป็น Accel สอง มาด้วยนะครับอ่ะต่อมาจะเป็นในส่วนของ G Zone นะครับ ก็ให้ตัวนี้มานะครับ ตัวนี้เงื่อนไขการ stride ของตัวนี้ก็คือต้องทิ้งชื่อเหมือนกับ van เนาะแล้วก็จะ stride ลงมาได้นะครับ effect con ใน G Zone นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะไม่ถูกหงายโดยค่า cost หรืออะไรต่างๆแหละไม่สามารถหงายมันด้วยความสามารถได้นะครับอ่ะตัวนี้ แล้วก็ถ้าตัวนี้หงายอยู่เนี่ยเราก็สามารถทำการ stride มันได้ปกติโดยไม่ต้องจ่าย cost นะครับอ่า active นะครับช่อง vanguard นะครับคว่ำสอง soul blast หนึ่งนะครับใน turn นี้นะครับตัวนี้จะตี unit ของคู่แข่งทั้งหมดนะครับตัวละครั้งเนาะแล้วก็จะได้พลังบวก หมื่น นะครับแล้วก็จะได้รับความสามารถ auto นะครับถ้าตี hit เนี่ยจะได้ counter charge หนึ่งก็คือตีตายไปกี่ตัวก็ counter charge ตามนั้นนะครับสำหรับตัวนี้เนาะต่อมาเป็น Dragonic Vanquisher V Buster นะครับ Act Vanguard นะครับก็ turn ละครั้งนะครับ soul blast หนึ่งใบแล้วก็หงายตัวเองนะครับบน G Zone เนาะคู่แข่งนะครับเลือก rear guard แล้วก็การ์ดใน drop ของตัวเองเนี่ยอย่างละใบนะครับบายการ์ดใบนั้นเนี่ยในสภาพหงายนะครับแล้วก็ถ้าเรามี rear guard มากกว่าจำนวน rear guard ของคู่แข่งเนี่ย เลือก rear ของเราเนี่ยไม่เกิน สาม ใบนะครับจนจบ turn ตัวที่เลือกเนี่ยจะได้พลังเพิ่มอีกตัวละ สามพัน เนาะ con vanguard นะครับ G Break สามนะครับอัศนีข้างเจ็ด unit แถวหน้าของคุณทั้งหมดเนี่ยจะได้รับพลังเพิ่ม ห้าพัน แล้วก็ตัวนี้นะครับจะได้คีบวกหนึ่งได้บวกหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ได้มาหนึ่งใบนะ ต่อไปก็เป็น Vanquisher Vortex นะครับ ก็มี Active Vanguard นะครับ turn ละครั้งหงายตัวเองนะครับที่อยู่ในช่อง G Zone เนาะ แล้วก็จะจบ turn นะครับ ตัวนี้ได้รับความสามารถ Auto Vanguard นะครับ เมื่อตีฮิตนะครับ คู่แข่งเลือก retire rear guard ตัวเองหนึ่งใบนะครับ แล้วก็บายการ์ดไม่เกิน สอง ใบจากใน drop ในสภาพหงายนะครับ แล้วก็ความสามารถ con Vanguard นะครับ G Break สาม ใน turn คุณนะครับ unit ในแถวหน้าของเราทั้งหมดเนี่ยจะได้รับพลังเพิ่ม สามพัน นะครับ ตามจำนวนการ์ดใน bind zone ของคู่แข่ง วันนี้ก็ได้มา หนึ่งใบนะ ต่อมาเป็น Vanquisher V Max นะครับ Auto Vanguard นะครับผม G Break สามนะครับ อัศนีข้าง ห้า เมื่อจบการต่อสู้ที่ตัวนี้ตีนะครับ ตี vanguard เนาะ ถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard นะครับ counter blast สองนะครับ เลือก van คู่แข่ง หนึ่งใบนะครับ ยิง damage ใส่ หนึ่ง หน่วยนะครับ ก็คือทำการเช็ค damage นั่นแหละ con vanguard นะครับผม หากตัวนี้เนี่ยทำการตี van คู่แข่งนะครับ ต่อจำนวนการ์ดที่มีคำว่า Vanquisher ที่หงายอยู่ใน G Zone ของเรา หนึ่งใบเนี่ยเลือกช่อง rear guard ของคู่แข่ง หนึ่ง ช่องนะครับ ในการตีที่ unit นี้ตีนะครับ จะทำการตีทั้ง vanguard แล้วก็ rear ช่องที่เลือกนั้นทั้งหมดนะครับใบนี้ก็ได้มา หนึ่งใบนะ Conquest Forget นะครับ Act Vanguard นะครับ turn ละครั้งอัศนีข้าง X นะครับ cost หงาย G หนึ่งใบนะครับทิ้งมือ หนึ่งใบเนาะคู่แข่งเลือก rear guard ตามจำนวน G Zone ของคุณที่หงายอยู่นะครับ แล้วก็retire rear guard เหล่านั้นนะครับ แล้วก็บายมาทิ้ง และ unit ทั้งหมดของเราเนี่ยได้พลังเพิ่ม พัน ตามจำนวนการ์ดใน bind zone ของคู่แข่งทุกๆ หนึ่งใบนะครับ ถ้าคู่แข่งมีการ์ดใน bind zone เจ็ดใบหรือมากกว่านะครับ ใน turn นี้นะครับ unit นี้ได้ได้บวกหนึ่งแล้วก็ถ้ามี bind สิบใบขึ้นไปหรือมากกว่าเนี่ย unit นี้จะได้รับ cri เพิ่มอีกหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ได้มาหนึ่งใบนะ ใบนี้นะครับเป็น G guard เนาะก็คือทิ้ง heal นะครับเพื่อโดดจาก G Zone มา guard ได้ auto G break หนึ่งนะครับเมื่อตัวนี้นะครับเข้าช่องการ์ดนะครับ cost นะครับเลือกหงาย G guard ที่คว่ำอยู่ใน G Zone ของเราใบหนึ่งนะครับแล้วคู่แข่งเลือก retire rear guard ของตัวเองหนึ่งใบนะครับแล้วก็ bind การ์ดนั้นในสภาพหงาย ถ้าจำนวน rear guard ของคุณเนี่ยน้อยกว่าคู่แข่งสองใบหรือมากกว่านะครับคู่แข่งเลือก retire rear guard ตัวเองอีกหนึ่งใบนะครับ ใบนี้ก็ได้มาหนึ่งนะ con ในช่อง guardian นะครับอัศนีข้างสามเนาะตัวนี้ได้ shield บวกหมื่นนะครับแล้วก็ auto นะครับเมื่อ unit นี้ถูก retire จากช่อง guardian นะครับต่อจำนวนการ์ดใน bind zone ของคู่แข่งทุกๆสี่ใบเนี่ยเลือกยิง rear คู่แข่งนะครับที่อยู่ในสภาพ rest ไม่เกินหนึ่งใบนะครับได้มาหนึ่งนะตัวนี้ auto นะครับเมื่อ unit นี้เข้าช่องการ์ดนะ cost นะครับเลือกการ์ดจากใน drop ที่มีเกรดต่างกันไม่เกินสองใบนะครับ bind การ์ดเหล่านั้นในสภาพหงายเนาะแล้วก็จะจบการต่อสู้นั้นนะครับ unit นี้ได้รับ shield บวกหมื่นก็วันนี้ก็ได้มาหนึ่งใบนะครับแล้วก็หมดแล้วกับ G Zone นะครับในส่วนของ main deck นะครับก็จะมี Vanquisher ของภาค V มาให้นะครับก็เทคอนนะครับใน turn เราเนี่ยเมื่อมีการ์ดของใครก็ได้นะครับเคยถูก bind ใน turn นี้ที่มีจำนวนรวมกันเป็นสามใบหรือมากกว่าเนี่ย unit แถวหน้าของเราทั้งหมดเนี่ยได้พลังบวกอีก หมื่น นะครับแล้วก็ act vanguard turn ละครั้งนะครับ cost นะครับ counter blast หนึ่งเลือก rear guard แถวหน้าของใครก็ได้นะครับแล้วก็ bind unit นั้นเนาะแล้วก็ถ้าใน soul ของเรามีเกรดสามอยู่เนี่ยคู่แข่งเลือก bind การ์ดบนมือของตัวเองหนึ่งใบนะครับแล้วก็ถ้าใน soul ของเรามีเกรดสามอยู่เนี่ยเราแล้วก็คู่แข่งนะครับเลือก bind การ์ดบนมือของตัวเองอย่างละใบนะครับ Vanquisher ได้มาสองนะครับต่อมาเป็น Vanquisher Full Bottle นะครับก็คอน vanguard นะครับตัวนี้ก็จะถือว่าเป็น Dragonic Vanquisher ด้วยก็คือมีชื่อเหมือนกับไอตัวเมื่อกี้นะครับแล้วก็ auto vanguard นะครับเมื่อลงสนามเนาะ unit แถวหน้าของเราทั้งหมดเนี่ยได้รับพลังเพิ่ม หมื่น จนจบ turn นะครับแล้วก็ auto นะครับเมื่อการ์ดใบนี้นะครับถูก bind จากบนมือใน turn ของเราเนี่ยถ้า van ของเรานะครับมีชื่อว่า Dragonic Vanquisher ก็คือไอตัวเมื่อกี้นะครับ cost นะครับทิ้งการ์ดมือของเราหนึ่งใบนะแล้วก็ ride ตัวนี้ในสภาพ stand นะครับแล้วก็ได้ลบหนึ่งจนจบ turn เนาะแล้วก็ในช่วง end phase ใน turn นั้นนะครับเราจะไม่สามารถได้รับอ่า Gift Accel ได้นะครับแล้วก็เมื่อจบ turn นะครับ ride เกรดสามจากใน soul ของเราหนึ่งใบในสภาพ rest นะครับความสามารถที่ชื่อเดียวกันกับของตัวนี้นะใช้ได้เพียง turn ละครั้งก็คือ ตัวนี้จะใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ โดด ride ได้ครั้งเดียวใบนี้นะครับก็ได้มาสองใบเนาะ auto vanguard rear guard นะครับเมื่อตี van นะครับ cost นะครับ bind การ์ดจากบนมือของเราหนึ่งใบนะแล้วก็เลือก rear แถวหน้าของคู่แข่งหนึ่งใบนะครับ bind ตัวนั้นเนาะแล้วก็ถ้าแถวหน้าของคู่แข่งเนี่ยไม่มี rear อยู่นะครับเราก็จะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็ auto rear guard นะครับเมื่อจบการต่อสู้ที่ตัวนี้ตีนะครับแล้วก็ถ้า vanguard ของคุณเนี่ยเป็น Dragonic Vanquisher นะครับ cost นะครับเอาตัวนี้เข้า soul แล้วก็ได้จั่วหนึ่งนะครับวันนี้ก็ได้มาสองนะครับ auto vanguard rear guard นะครับเมื่อตัวนี้ตีนะครับ cost counter blast หนึ่งนะครับ bind rear guard ใบอื่นของคุณหนึ่งใบนะครับแล้วก็ได้จั่วหนึ่ง unit นี้พลังเพิ่มอีก หมื่น จะจบ turn นะครับวันนี้ก็ได้มาสองใบนะครับในส่วนของเกรดสองนะครับก็เริ่มจากตัวนี้นะครับก็ auto rear guard นะครับเมื่อจบการต่อสู้ที่ตัวนี้ตีนะครับถ้า vanguard ของเราเป็นเกรดสามหรือสูงกว่าเนี่ย cost นะครับ soul blast หนึ่ง bind การ์ดจากมือของเราหนึ่งใบนะจั่วหนึ่งแล้วก็คู่แข่งนะครับเลือก rear guard แถวหลังของตัวเองหนึ่งใบนะครับเคลื่อนย้ายตัวนั้นเนี่ยไปที่ช่อง rear guard ที่ไม่มี unit อยู่นะครับ auto rear guard นะครับเมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ตีนะครับถ้า vanguard ของคุณเนี่ยเป็น Dragonic Vanquisher นะครับ cost retire ตัวนี้นะครับจั่วหนึ่งแล้วก็ cost นะครับ bind การ์ดมือคุณหนึ่งใบเนี่ยเลือก rear แถวหน้าของคู่แข่งหนึ่งตัวนะครับบายตัวนั้นเนาะวันนี้ก็ได้มาสองนะครับต่อมาเป็นตัวนี้นะครับ auto rear guard นะครับเมื่อตัวนี้ตี hit van นะครับ cost นะครับ soul blast หนึ่งจุดหนึ่งแล้วก็เลือก rear คู่แข่งหนึ่งใบนะครับแล้วก็บายตัวนั้นนะ rear แถวหน้าเนาะ auto นะครับเมื่อตัวนี้ถูกบายจากบนมือใน turn ของเรานะครับเราสามารถ call ลงช่อง rear guard ได้นะครับถ้า call ตัวนี้ก็จะพลังบวก หมื่น จนจบ turn นะครับได้มาสองนะต่อมานะครับตัวนี้ครับมี auto vanguard rear guard นะครับเมื่อลงสนามเนาะ cost counter blast หนึ่งนะครับเลือกแถวหน้าตั้งหนึ่งแถวนะครับ bind rear guard ในแถวหน้าที่เลือกนั้นเนาะแล้วก็เคลื่อนย้ายตัวที่อยู่ในแถวหลังนะครับผมที่เราเลือกไว้มายัง rear guard แถวหน้านั้น แล้วก็ auto rear guard นะครับ turn ละครั้งนะครับเมื่อจบการต่อสู้ที่ van ของคุณตีนะครับถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard แถวหน้าเนี่ย cost นะครับ counter blast หนึ่งแล้วก็ stand unit นี้นะครับตัวนี้ได้มาสองใบ auto rear guard นะครับเมื่อตัวนี้ถูกตีหรือถูกเลือกโดยความสามารถของคู่แข่งเนี่ยคู่แข่งเลือกการ์ดจาก drop ของตัวเองหนึ่งใบนะครับแล้วก็บายการ์ดนั้นในสภาพหงายนะครับแล้วก็ call vanguard นะครับอัศนีข้างห้าเนาะใน turn คุณนะครับ unit นี้ได้พลังเพิ่ม เก้าพัน นะครับแล้วก็จะได้รับความสามารถ act rear guard นะครับ turn ละครั้ง cost counter blast หนึ่งนะครับถ้า van ของเราเป็น Vanquisher ในชื่อนะครับเลือกช่อง rear guard ของคู่แข่งหนึ่งช่องนะครับจนจบ turn เมื่อ unit นี้ทำการตี van นะครับจะทำการตี rear ในช่องที่เลือกนั้นด้วยนะครับวันนี้ก็ได้มาสองใบนะครับ auto vanguard นะครับเมื่อลงช่อง van นะครับดู deck เจ็ดใบนะครับแสดงการ์ดที่ติดชื่อ Vanquisher หนึ่งใบเนาะเราเอาขึ้นมือนะครับจากนั้นก็สับ deck นะครับ auto นะครับเมื่อถูกบายจากบนมือใน turn ของเรานะครับเราสามารถ call การ์ดนี้ลงช่อง rear guard ได้ได้มาสองใบนะครับวันนี้นะครับ auto นะครับเมื่อถูกบายจากบนมือใน turn เรานะครับเราสามารถ call การ์ดใบนี้ลงช่อง rear ได้นะครับแล้วก็ auto rear guard เมื่อลงสนามนะครับถ้าเคยมีการ์ดของผู้เล่นคนใดก็ได้ถูกบายใน turn นี้นะครับได้ soul charge หนึ่งเนาะวันนี้ก็ได้มาสองนะครับต่อไปเป็น Rising Phoenix นะครับ auto ใน drop zone นะครับเมื่อ rear guard ของคู่แข่งถูกบายใน turn ของเรานะครับเราสามารถ call การ์ดใบนี้ลงช่อง rear guard ได้แล้วก็ถ้า call นะครับจะได้พลังเพิ่ม สามพันจนจบ turn นะครับได้มาสองเนาะวันนี้นะครับ auto rear guard นะครับเมื่อจบการต่อสู้ที่ van ของคุณตีนะครับเลือก unit ของคุณหนึ่งใบนะครับจนจบ turn unit นั้นได้พลังเพิ่ม สามพัน เนาะแล้วก็ในการต่อสู้ที่ unit นั้นตีนะครับคู่แข่งจะไม่สามารถ call การ์ดที่มีความสามารถพิทักษ์จากบนมือได้นะครับวันนี้ก็ได้มาสองใบ call rear guard นะครับใน turn ของเราเนี่ยถ้าเคยมีการ์ดของผู้เล่นคนใดก็ได้ถูกใบใน turn นี้นะครับตัวนี้จะได้พลังเพิ่ม ห้าพัน นะแล้วก็ auto vanguard rear guard เมื่อลงสนามจากมือนะครับดูการ์ดบน deck ห้าใบนะครับผมแล้วก็แสดงเกรดสามไม่เกินหนึ่งใบนะครับเอาการ์ดใบนั้นขึ้นมือแล้วก็สับ deck นะครับก็ถ้าเอาขึ้นมือนะครับผมเราก็ต้องทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบด้วยนะครับได้มาสองต่อมาก็เป็น Mighty Bolt Dragoon นะครับแบบของ Original นะของเมื่อกี้มันเป็นของ V Series นะครับ auto นะครับเมื่อลงช่อง rear จากบนมือเนาะ cost นะครับแสดงเกรดสามบนมือของเราหนึ่งใบเนี่ยค้นหาเกรดสามที่ติดชื่อ Vanquisher จากใน deck ของเราไม่เกินหนึ่งใบนะครับแล้วก็นำขึ้นมือแล้วก็สับ deck นะครับจากนั้นก็เลือกทิ้งมือตัวเองหนึ่งใบนะครับแล้วก็ call นะครับจากบนมือเนาะในขณะที่เราจะทำการ stride เนี่ยจ่าย cost เพื่อ stride เนี่ยการ์ดใบนี้จะเกรดบวกสองนะครับวันนี้ก็ได้มา สองใบนะครับแล้วก็เกรดหนึ่งนะครับตัวสุดท้ายเนาะก็มี call rear guard นะครับผม G break หนึ่งนะครับในการต่อสู้ที่ตัวนี้ boost นะครับการ์ดที่มีความสามารถอัศนีข้างเนี่ยตัวนี้แล้วก็ตัวนั้นจะไม่ถูกเลือกจากความสามารถของคู่แข่งนะครับแล้วก็ auto rear guard นะครับอัศนีข้างสามนะครับเมื่อจบการต่อสู้ที่ตัวนี้ boost นะครับถ้า van ของคุณติดชื่อคำว่า Vanquisher เนี่ย cost นะครับเอาตัวนี้เข้า soul แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ counter charge หนึ่งนะครับใบนี้ก็ได้มาสองใบนะต่อมานะครับเป็นเกรดศูนย์นะครับตัวนี้เป็นตัวเริ่มนะครับมี skill auto ผู้เริ่มต้นเนาะก็คือเมื่อถูก ride ทับนะครับจะสามารถ call มันลง rear guard ได้นะก็ act rear guard นะครับ cost นะครับ rest ตัวนี้นะครับคู่แข่งนะครับ bind การ์ดจาก drop ของตัวเองหนึ่งใบนะครับในสภาพหงายเนาะแล้วก็ถ้าไม่สามารถ bind ได้นะครับเราจะได้ counter charge หนึ่งแล้วก็เลือกการ์ดที่มีความสามารถอัศนีข้างของเราหนึ่งใบเนี่ยจนจบ turn ตัวนั้นได้พลังเพิ่ม สามพัน นะครับ act นะครับ rear guard อัศนีข้างสี่นะครับ cost นะครับคว่ำหนึ่งเอา unit นี้เข้าสู่ soul นะครับเลือกการ์ดของคุณหนึ่งใบเนี่ยจนจบ turn นะครับการ์ดนั้นจะได้พลังเพิ่ม สามพัน แล้วก็คู่แข่งเลือก rear ของตัวเองหนึ่งใบเนี่ย retire แล้วก็ bind ในสภาพหงายนะครับผมใบนี้นะครับเป็นคินะครับก็มี auto rear guard นะครับ G break หนึ่งนะครับเมื่อ vanguard ของเราตีนะครับ cost เอาตัวนั้นเข้าสู่ soul จั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็ vanguard ของเราหนึ่งใบเนี่ยได้รับพลังเพิ่ม หมื่น จนจบการต่อสู้นะครับก็ได้มาสองใบนะครับต่อมาก็เป็นคินะครับเป็นคิทิ้ง stride เนาะก็ effect call ในมือนะครับเมื่อเราจะทำการจ่าย cost ในการ stride นะครับตัวนี้จะถือว่าถูกทิ้งในฐานะเกรดสามได้นะครับก็ได้มาสองใบเนาะแล้วก็เป็นคิ Sentinel นะครับเป็น shield สามหมื่นเนาะได้มาสองดอ พี จี นะครับดอ พี จี ก็ได้มาสองต่อมาเป็น stand trigger นะครับก็ act rear guard นะครับ cost เอาตัวมันเข้าสู่ soul เพื่อ counter charge ได้หนึ่งนะครับได้มาสองใบต่อมาก็ stand trigger นะครับก็ auto rear guard นะครับ G break หนึ่งนะเมื่อ rear guard คู่แข่งตก drop จากความสามารถของคุณนะครับผม cost เอาตัวนี้ไปวางไว้บน deck ของเรานะครับแล้วก็สับ deck ได้จั่วหนึ่งแล้วก็ counter charge หนึ่งนะครับได้มาสองใบนะต่อมาเป็น heal trigger ของภาค V นะครับก็ไม่มีเทคเนาะได้มาสองใบตัวนี้นะครับ effect auto นะครับเมื่อถูกทิ้งจากบนมือเพื่อเป็นค่า cost ของการ call G guard นะครับก็คือ cost นะครับ bind ตัวนี้ในสภาพหงายเราก็เลือก bind heal trigger ใบอื่นจาก drop ของเราหนึ่งใบในสภาพหงายนะครับเลือก counter charge หรือ soul charge หนึ่งใบนะครับใบนี้ก็ได้มาสองนะครับแล้วก็ใบสุดท้ายนะครับจะเป็นตัวเริ่มของภาค V เนาะก็เมื่อถูก ride ทับนะครับจั่วหนึ่งแล้วก็ถ้า van ของคู่แข่งเนี่ยเป็นเกรดหนึ่งหรือศูนย์กว่านะครับนำคิคิวหนึ่งใบขึ้นมือนะครับก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวชุด G C D ศูนย์หนึ่ง นะครับแคลนนารุคามินะครับกล่องหกสิบเก้าบาทจากเซเว่นเนาะขอขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับจากคิดแอนคิดนะครับที่ส่งของมาให้เรารีวิวนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย